พิจารณา ทวารทั้งหกนะฮะ นี่อยู่ในภูมิของธาตุนะฮะ ขันธ์ธาตุด้วย ย่อลง18ทวารละ3ละ3คือว่า ตา จักขุทวารแล้วก็ รูปารมณ์นะฮะ แล้วก็ จักขุประสาท จักขุทวารรูปารมณ์จักขุวิญญาณ ด้วยเป็นธาตุ3 3มาเข้ากันเป็น ทวารทั้งหกได้18ประการด้วยกัน ใน18ประการเนี่ย ในประการหนึ่งก็ อธิบาย พิจารณาได้11อย่างในประการหนึ่ง คือเนี่ยมี อดีตอนาคตปัจจุบันใกล้ไกล หยาบละเอียด เลวดี นี่ อันนี้ รวมเป็นแต่ละอย่างนะฮะแต่ละอย่างละอย่างอย่างละ11 11เนี่ย ถ้าหากว่า18เนี่ย ใน18เนี่ย18อย่าง ก็ รวมกันเข้าก็หลายหลายหลายอันนะคะนี่อยู่ในสัมมสนญาณคือว่ามีอดีตมั่งมีอนาคตมั่งมีปัจจุบันมั่งแล้วก็มีปริยัติบ้างอะไรที่เราเรียนศึกษาไป ก็ไปพิจารณาตามที่เราเรียนศึกษา ใช่แต่เท่านั้นปัญญาที่พิจารณาอารมณ์ทั้งหกคือรูปารมณ์นะ สัทธารมณ์คันธารมณ์ละสารมณ์โพธพารมณ์ธรรมารมณ์ ย่ออารมณ์ทั้งหกในอดีตอนาคตปัจจุบันเข้าด้วยกันย่ออารมณ์ทั้งหกเป็นภายในเป็นภายนอก อย่างหยาบอย่างละเอียดอย่างชั่วอย่างดีอยู่ไกลอยู่ใกล้เข้าด้วยกันแล้วกำหนดโดย ทั้งหมดรวมกันเข้าแปลว่าจะมากไกลใกล้หยาบละเอียดดีชั่วอะไรก็ตามแล้วก็กำหนดลง โดยความไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัว เห็นว่าไม่เที่ยงไม่จริงประกอบด้วยทุกข์ด้วยภัย ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของของตน เหมือนกันทั้งสิ้น ทั้งหมด นะฮะ11อย่างนี้ เห็นว่าไม่เที่ยง ด้วยเหมือนกันทั้งสิ้นปัญญาที่พิจารณาทั้งหก โดยพระไตรลักษณะดังนี้ ก็จัดเป็นสมัตนญาณแต่ละอันละอันตกว่าอารมณ์แต่ละสิ่งละสิ่งนั้นก็ประกอบด้วยสมัตนญาณได้ละสิ่งละสิ่งที่เข้ากันเป็นสมัตนญาณในอารมณ์หกนี่เฉพาะอารมณ์ก็ได้18เหมือนกันนะฮะ 18ประการด้วยกันและปัญญาที่พิจารณาวิญญาณ ทีนี้พวกปัญจวิญญาณ ทวิปัญจวิญญาณ พิจารณาวิญญาณทั้งหก คือจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณมโนวิญญาณย่อวิญญาณทั้งหกเป็นภายในภายนอกอย่างหยาบอย่างละเอียดอย่างดี อย่างชั่วใกล้ไกลเข้า ด้วยกันแล้วและกำหนดโดยอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น ก็จัดเป็นสมัสนญาณแต่ละอันละอันเหมือนกัน ตัดในผลหลัง ยริเป็นสมัสนญาณในวิญญาณทั้ง68ประการด้วยกันนะฮะ3 3อย่างละ18 8ใช่แต่เท่านั้นปัญญาอันพิจารณาทีนี้ จักขุแล้วนะคะทีนี้ก็พิจารณาผัสสะ ผัสสะทั้งหก คือมีจักขุ สัมผัสสะเป็นต้นคือผัสสะทางตานะฮะเป็นต้น แล้วก็มีมโนสัมผัสสะเป็นปริโยสารนี่ผัสสะหกนะฮะ แล้วก็พิจารณาเวทนาทั้งหก มีจักขุสัมผัสสะชาเวทนาเป็นต้น มีมโนสัมผัสสชาเวทนาเป็นปริโยสาร พิจารณาสัญญาทั้งหกมีจักขุสัมผัสสชาเวทนาเป็นต้น พิจารณาผัสสะหกแล้วก็ เวทนานะฮะ เวทนาทั้งหก แล้วก็สัญญา พิจารณาสัญญาทั้งหกมีจักขุสัมผัส สัมผัสชา สัญญาเป็นต้น มีมโนสัมผัสชา สัญญาเป็นประโยชน์สารพิจารณาเจตนาอันนี้ก็เจตนาคือว่าเราเรียนอภิธรรมแล้วก็นี่ ก็พิจารณาเจตสิก 7ดวงที่ประกอบในจิต ในวิญญาณทั้งหกนะ พิจารณาเจตนาทั้งหก จักขุมีจักขุสัมผัสชาเป็นเวทนาเป็นต้น มีมโนสัมผัสชาเจตนาเป็นประโยชน์สารแล้วก็พิจารณาตัณหาทั้งหก มีรูปตัณหาเป็นต้น มีธรรมตัณหารูปตัณหาก็หมายถึงว่า รูปรสกลิ่นเสียงนะ ตัณหาที่เป็นไปในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ แล้วก็มีธรรมตัณหาคือธรรมารมณ์นี่เป็นสุดท้ายนะคะ ธรรมารมณ์ก็เรียกธรรมตัณหา พิจารณาวิตก แล้วก็วิตก วิจาร ก็ทั้งหกเหมือนกันมีจักขุ ทวาริกะวิตกเป็นต้นมีมโนทวาริกะเป็นประโยสารแต่ว่าทั้งหกหมดนะฮะ มีปกิณกะด้วยนี่ พิจารณา วิจารทั้งหกมีจักขุวิจาระเป็นต้นนี่วิจารเจตสิกนะฮะมีมโนทวาริกะวิจารเป็นประโยสาร พิจารณาธาตุทั้งหก มีจักขุธาตุเป็นต้นนะ คือไหม เนี่ย แล้วก็มีมโนธาตุเป็นประโยสาร พิจารณากสิณทั้งสิบ กสิณทั้งสิบมีปฐวีกสิณเป็นต้น มีอโลกะกสิณเป็นประโยสาร กสิณสิบนะคะ คือว่าท่านบอกว่าตั้งแต่ตอนต้นแล้วกสิณสิบตอนนี้ท่านก็รวมว่ากสิณสิบเนี่ยไม่ต้องบอกว่ากสิณอะไรบ้างนะคะ กสิณต้นก็คือปฐวีกสิณ แล้วก็ไปจนถึงสุดท้ายก็อโลกะกสิณ เป็นสุดท้าย พิจารณาอาการ32มีเกสาโลมาเป็นอาทิ มีมัทลุงคังมัทลุงคังนี่หมายถึง เนี่ยพิจารณามีผมเป็นต้นนะคะ แล้วก็เลือดเนื้อเอ็นกระดูกอะไร ทุกอย่างจนกระทั่งมาถึง มัทลุงคังมัทลุงคังนี่ได้แก่มันสมอง เป็นสุดท้ายเป็นประโยชน์สารนะอาการ32พิจารณา อายตนะ12มีจักขวายตนะเป็นต้น มีธรรมายตนะเป็นประโยชน์สารพิจารณาธาตุ18ธาตุ18มีจักขุธาตุเป็นต้น มีมโนญาณธาตุเป็นประโยชน์สารพิจารณาอินทรีย์22คือในภูมินะฮะในภูมิวิปัสสนาหกนั้น มีจักขุนทรีย์เป็นต้นมีอัญญาตาวินทรีย์เป็น พิจารณาเนี่ย เป็นประโยชน์สาร แล้วก็ พิจารณาธาตุสาม คือกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุนี่ฮะ คือหมายถึงว่า กามภูมิ พิจารณาในกามภูมินะฮะกามธาตุนี่ก็หมายถึงว่า กามาวจร รูปธาตุก็คือรูปาวจร อรูปธาตุก็คืออรูปาวจร แล้วก็ พิจารณาธาตุทั้งพิจารณาภพทั้งแปด ภพทั้งเก้า คือกามภพรูปภพอรูปภพ สัญญีภพอสัญญีภพเนวสัญญานาสัญญา ภพเอกโวกาลภพจัตุโวกาลภพปัญจโวกาลภพนะ นี่ถ้าหากว่า ในวิสุทธิมรรคนี่ก็ มีอภิธรรมอยู่มากมายนะคะ เพราะฉะนั้น อภิธรรมเนี่ยในปัญญานิเทศนี่พิจารณาสภาวะธรรม ก็จะได้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงในภูมิของปัญญา ศีลสมาธิปัญญา ในภูมิปัญญาแล้วก็ มีภูมิของ มีสภาวะธรรม เป็นที่ถูกพิจารณาและปัญญาก็ไปรู้ความจริงของสภาวะธรรมนะเพื่อ ปัญญานั้นก็จะได้กำจัดกิเลสความไม่รู้ จริงหรือรู้ผิดให้หมดไป แล้วก็ ภพก็ ในอันนี้ก็ พวกตามมาภพรูปภพเพราะงั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้เรียนอภิธรรมแล้ว มาอ่านวิสุทธิมรรคเนี่ยก็ยากนะฮะที่จะเข้าใจเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เรียนอภิธรรมเนี่ย อ่านวิสุทธิมรรคไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้แล้วก็ หาว่า พระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยพูดเอาเองไม่รู้เรื่อง พูดเอาเองไม่ได้พูดตามพระไตรปิฎก ว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็หาว่าพระพุทธโฆษาจารย์นี่เป็นพราหมณ์มั่งเป็นอะไรมั่งว่าเอาเองมั่ง เพราะว่าคนที่ว่าอย่างนี้เพราะคนนั้นน่ะ ไม่ได้เคยอ่านพระไตรปิฎก ไม่เคยอ่านอ่านจบนะไม่เอาละไม่เอาถึงจบละอ่านบ้างก็ยังดีค่ะ ถ้าอ่านแล้วอ่านบ้างก็จะได้รู้ว่าพระพุทธโฆษาจารย์ที่พูด นี่ที่ท่านมาอธิบายเนี่ย ถูกต้องไหม มีในพระไตรปิฎกหรือเปล่าก็จะได้รู้ นี่ไม่รู้ทั้งนั้นอ่านก็ไม่เคยอ่านมีก็หรือไม่มีก็ไม่รู้ ก็ว่าเอาจึงพอตัวไม่รู้แล้วก็เลยหาว่าพระพุทธโฆษาจารย์นี่ ไม่ได้พูดตามพระไตรปิฎก ที่ท่านเอามา แต่งเอามารจนาไว้ เอาจากในพระไตรปิฎกมาเนี่ยเพราะในพระไตรปิฎกนะอ่านยากอยู่แล้วยิ่งยาก ยิ่งยากกว่านี้แล้วมากมายกว่านี้เยอะแยะท่านก็พยายามย่อลง แล้วก็ ใช้ เอาเนื้อความมา พูดพอให้เราพวกเราเข้าใจง่ายไอ้ที่ไหนย่อนะก็ขยายออกไปไอ้ที่ไหนพิสดารนั้นก็ย่อลงมานี่เป็นอย่างนี้แต่ว่าคนที่ไม่รู้เรื่อง ก็ว่าไปนะคะเวลาเนี้ย ไม่มีใครอ่านวิสุทธิมรรคแล้วเข้าใจ เพราะว่าคนที่จะอ่านวิสุทธิมรรคแล้วเข้าใจตลอดคนนั้นจะต้องมีพื้นเรียนอภิธรรมบ้างถึงจะรู้ ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนอภิธรรมและอ่านวิสุทธิมรรคก็ไม่รู้เรื่องเลย อภิธรรมน่ะเป็นปริยัติเป็นตัวกรรมฐานเป็นตัวถูกพิจารณา ส่วนวิสุทธิมรรคนี้เป็นวิธีพิจารณาค่ะ วัตถุที่ถูกทำงาน ถูกปัญญาทำงานพิจารณาก็ได้แก่อภิธรรม ย่อลงไปก็ได้กับจิตได้กับเจตสิกได้กับรูป สำหรับโลกีนะคะโลกุตระก็คือพระนิพพาน และวิสุทธิมรรคนี่ก็เป็นวิธีพิจารณา พิจารณาอะไรพิจารณาจิตพิจารณาเจตสิกพิจารณารูปพิจารณานิพพานนั่นเองนะ ถ้าเราไม่รู้ทั้งสองอย่างแล้ว ก็มืดแปดด้าน เหมือนกับคนบอด ถึงแม้จะได้นามนับถือพระพุทธศาสนาก็ ไม่ได้ความเลย มีแต่ชื่อความจริงแล้วไม่ใช่ พิจารณา รูปฌานทั้งสี่ นะ คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานนะ อันนี้ฌานสี่นะคะ คือฌานนี่บางทีก็มีสี่บางทีก็มีห้าแต่ในที่นี้มีสี่ แต่ว่าทั้งสี่และทั้งห้าของท่านไม่ได้เถียงกันและไม่ได้ต่างกันด้วย เป็นแต่ว่าแยกอันนั้นออกมา อย่างองค์ฌานก็คงมีห้าแยกออกมา แยกองค์ฌานออกมา ด้วยแยกออกไปห้านี่แยกด้วยวิธีเจริญ บางองค์ก็เจริญเพียงสี่ ได้สี่ก็พอแล้ว ที่สุดแล้ว บางองค์ก็สี่ไม่ได้ เร็วมาก แล้วก็ปัญญาก็ต้องไว และสีก็ต้องชำนาญ ก็ต้องเป็นห้า แล้วก็พิจารณาอัปปมัญญาทั้งสี่ คือเมตตาพรหมวิหาร กรุณาพรหมวิหารมุทิตาพรหมวิหารอุเบกขาพรหมวิหารนะฮะ นี่เนี่ยสมถะนะคะ ก็มีวิปัสสนาก็มี พิจารณารูปฌานทั้งสี่อรูปฌานทั้งสี่ มีอากาสานัญจายตนะฌานเป็นต้น มีเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเป็นปริโยสาร แต่ว่าในเรื่องฌานนะเรื่องพรหมวิหารเรื่อง สมถะนี่วิธีพิจารณาท่านบอกไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะคะในสมถะนิเทศ ในหมวดของสมถะตอนที่อธิบายเรื่องสมถะกรรมฐาน40อย่าง อันนี้ก็ท่านสรุป บอกแต่จำนวนชื่อเฉยๆไม่ได้บอกจำนวนแล้วก็แต่ไม่ได้บอกวิธีที่จะพิจารณาเพราะวิธีพิจารณานั้นบอกไว้ข้างต้นแล้ว พิจารณา องค์แห่งปฏิจจสมุปบาทนะ สมุปปาทธรรมทั้ง12ประการมีอวิชชาเป็นต้น มีชรามรณะเป็นปริโยสาร นี่ก็อยู่ในอภิธรรมทั้งนั้น ย่อ ธรรมทั้ง19กอง เข้าเป็นกองกอง แล้วก็รวมอดีตอนาคตและปัจจุบันเข้ากัน รวมธรรมภายในภายนอก อย่างหยาบอย่างละเอียดอย่างชั่วอย่างดีใกล้และไกลเข้าด้วยกันเป็นกองกองแล้วก็กำหนด ธรรมทั้ง19กองนั้นโดยอนิจจังทุกขังอนัตตา พิจารณากองไหนนะคะเห็นกองไหนก็ ชื่อเห็นหมดทั้ง19ไม่ใช่เราจะต้องไปพิจารณาทั้ง19กองหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะ พิจารณาโดยขันธ์ก็ได้โดยธาตุก็ได้โดยอายตนะก็ได้โดยอินทรีย์ก็ได้ โดยปฏิจจสมุปบาทก็ได้ หรือโดยอริยสัจสี่ก็ได้ กองใดกองหนึ่ง ก็ถึงกันหมด แต่ว่าแล้วแต่อัธยาศัยของใคร ปัญญาของใครจะสะดวกในอย่างไหนนะ ก็พิจารณาย่อลงแล้วก็รวมเข้าก็มารวมอยู่ที่อนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวนะไม่ใช่ตัวใช่ตน เท่านั้นเองจัดทั้งหมดที่จำแนกนั่นก็เพื่อจะให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง เพราะว่าเป็นภูมิของวิปัสสนา เนี่ยที่แยกออกไปเนี่ยก็เพื่อเป็น11อย่างละ11อย่างละ11แยกออกไปก็เพื่อ ให้เห็นว่า ตัวตนไม่มีในที่นั้น ในสภาวธรรมเหล่านั้นไม่มีตัวมีตน จะเป็นภายในจะเป็นภายนอกจะเป็นใกล้จะเป็นไกลจะเป็นอดีตเป็นอนาคตเป็นปัจจุบันหรือเป็นอะไรก็ตามก็ไม่มีตัวตนในที่นั้น ในอดีตก็ไม่มีในอนาคตก็ไม่มีก็มีแต่สภาวธรรม ขันธ์ห้าหรือว่า เนี่ยอายตนะ ธาตุอะไรพวกเหล่านี้นะคะมีแต่อย่างนั้น มีแต่ธรรมะซึ่งไม่ใช่สัตว์ใช่บุคคล มีอยู่18กองเข้าด้วยกันแล้วก็พิจารณาโดยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พิจารณา โดยใน โดยที่พิจารณาเบญจขันธ์เป็นต้น จัดเป็นสัมมสนญาณแต่ละอันละอัน เหมือนกันกับในที่แสดงแล้วในเบญจขันธ์ เป็นอาทิ เหตุนี้ ในสัมผัส ในฉะสัมผัส ราศีนั้นในสัมผัสหกนะคะฉะนี่แปลว่าหก จึงนับสัมมัสนาญาณได้18ประการ ในฉะ เวทนาราศีนั้น นับสัมมัสนญาณก็ได้18เหมือนกันในสัญญา ก็ ในสัญญาและ เจตนาและตัณหา วิตก วิจารนะ แล้วก็ธาตุสี่นั้นก็นับสัมมัสนญาณได้กองละ18ประการเหมือนกัน ใน จตุกะฌาน นั้น นับสัมมัสนญาณก็ได้12นะ ในจตุฌานนับสัมมัสนญาณได้12ในจตุกะอัปปมัญญา นั้นก็นับสัมมัสนญาณได้12ประการ แบบในทางฌานนะฮะ ได้12ประการเหมือนกัน ใน ทัตตกะในกสิณ นั้น ก็นับสัมมัสนญาณได้30ประการ ในทวัตติงสาคือการ32นั้นก็นับสัมมัสนญาณได้ ได้96ประการ ในทวาร ในทวาสายตนะนั้น นะคะ นับสัมมัสนญาณได้36ในอัฏฐารสธาตุ อัฏฐารสะนี่อะไร18นั้นสัมมัสนญาณ นับได้54ใน ทาวิสตินทรีย์ในอินทรีย์นั้น ก็นับสัมมัสนญาณได้66ใน ตรีธาตุ ในธาตุราศีนั้น ในตรีธาตุในธาตุสาม ก็นับสัมมัสนญาณได้8ประการ ในทวาร นั้น นับสมัสนญาณได้27ประการในจตุกะสมาปัตติราศีนั้นนับสัมมัสนญาณได้12ประการ ในทวาร ทวาทะตปฏิจสมุปบาท นั้นก็นับสัมมัสนญาณได้ เข้าด้วยกัน ก็จับเดิมแต่พิจารณาเบญจขันธ์นั้นมา จึงเป็นสัมมัสนญาณ603ประการด้วยกัน สัมมัสนญาณแต่ละอันละอันนั้น มีโอกาสบริเฉท11ประการ นะคะ600นะ600กับ3ประการเนี่ย ประการหนึ่งเนี่ยใน603ประการประการหนึ่งนะนับได้11ประการละ11 11สมถนญาณแต่ละอันละอันนับได้11โดยขันธ์เป็นขันธ์นะคะ โดยขันธ์นะ11เนี่ย11ประการด้วยกันสิ้นทั้งสิ้นด้วยกันโดยโอกาสปริเฉท11ประการนั้น สำเร็จด้วย สำเร็จด้วยติกะอันหนึ่ง ด้วยติกะอันหนึ่ง ทุกกะ สี่ ติกะอันหนึ่งทุกกะ สี่ทุกกะนะ ติกะอันหนึ่งนั้นติกะนี่ก็ สามนะคะ ได้สาม ติกะอันหนึ่งนั้นได้แก่ อดีตติกะ อันสมเด็จ พระสันเพชรพุทธองค์ โปรดประทานพระสัทธรรมเทศนาในคัมภีร์พระอภิธรรมมัตถสังคินีว่า อตีตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมา ที่พระท่านสวดบางสกุลเรื่อยๆใครตายกันที่ไหนก็ต้องสวดบทนี้ เนี่ย ย่อลงไปแล้ว ย่อแต่เอาแต่อดีตอนาคตปัจจุบันมานะ บางทีพระท่านสวดเองท่านก็ไม่รู้คนที่สวดท่านก็ไม่รู้หมายความว่ายังไงแล้วคนฟังก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่ายังไง แต่ก็ฟังไปงั้นแหละ ฟังไปก็ยังได้บุญเหมือนกับค้างคาว ฟังพระสวดแล้วก็ได้บุญตกลงมาตายก็ไปสวรรค์ คือว่า เสียงนั้นเกิดจากกุศลใช่ไหมคะ แล้วหูที่เราได้ยินก็ เป็นกุศลวิบาก เพราะฉะนั้นก็ได้อาศัยอารมณ์นั้น จึงได้ เวลาตายก็ และทุกกะสี่ทุกกะนั้นได้แก่อัจฉตะทุกกะประการหนึ่ง นะฮะคือภายในนะฮะ โอลาลิกะทุกกะประการหนึ่ง โอลาลิกก็หยาบ หินะทุกกะประการหนึ่ง ต่ำ ทุกกะต่ำ ทุเรทุกกะ ทุเรในไกลประการหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ตรัสเทศนาไว้ในคัมภีร์พระอภิธรรมมัตถสังคินี นี่ สังคีนีที่นี่ ก็แปลแล้วนะคะ ที่ศูนย์นี่ก็แปลแล้ว นี่จะแปลมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยากคนที่ จะอ่าน นักปราชญ์ คือมันไม่ใช่เป็นวิชาที่เราจะรู้ได้โดยตนเองนะไม่ใช่เป็นวิชาที่เราจะเรียนรู้ได้โดยตัวเอง มันเป็นวิชาที่ต้องเรียนต้องศึกษาอย่างนี้ไม่ใช่เราจะไปอ่านหนังสือเอาเองแล้วก็เข้าใจไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่หนังสือเรื่องวงจักจักนิยายนิทานอะไรหนังสืออ่านเล่นอย่างนั้นเราอ่านเองเราเข้าใจแต่นี่มันเป็นหนังสือมันเป็นตำรา พระไตรปิฎกเนี่ยเพราะงั้น ถ้าไม่ศึกษาแล้ว ไม่มีเข้าใจไม่มีเข้าใจเลย หรือจะดูบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ธรรมะความที่ละเอียดละออสุขุมคัมภีรภาพทั้งหมดเนี่ยแหมเรื่องกันหมดเลย เรื่องเดียวกันทั้งหมดเลยคิดดูสิคะว่าเรื่องใหญ่ยืดยาววิจิตรพิสดารแค่ไหน พระไตรปิฎกนั้นน่ะเรื่องเดียวกัน เรื่องอะไร เรื่องจิตเรื่องเจตสิก เรื่องรูปเรื่องนิพพานหรือย่อลงไปแล้วเรื่องรูปกับเรื่องนามเท่านั้น ถ้าย่อลงไปเรื่องรูปกับเรื่องนามนี่เราก็จะเห็นว่ารูปนามนี่วิจิตรพิสดารแค่ไหน เพราะฉะนั้นคนที่ จะปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย ต้อง เข้าใจรูปนาม ต้องเข้าใจดีถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ ไม่มีหวังละค่ะวิปัสสนา ไม่ได้เลยเพราะว่าธรรมะทั้งหมดในพระไตรปิฎกที่แสดงมา84,000พระธรรมขันธ์ จะอยู่ที่รูปกับนามเท่านั้น เพราะฉะนั้น นักศึกษานี่ ถ้าจะศึกษา ด้วยต้องศึกษาด้วยการปฏิบัตินะต้องเข้าไปดูรูปนาม ดูได้มากเท่าไหร่ มีปัญญาไวเท่าไหร่ก็รู้ได้มากเท่านั้น บางทีก็รู้ไม่หมด ถึงแม้จะอ่านพระไตรปิฎกจบ แต่ว่าอ่านจบก็รู้เรื่องว่าท่านว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าที่เราจะเข้าไป พบ ทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่ได้เหมือนกันเป็นไป